อยู่หน้า บรรยทงครับ มื้อนี้ไอ้หมีสลักหาย ออกมา ชมเขาครับ แล้วก็มาตัดไม้ที่ ล้มลงใส่เขานะครับ หลังจากไอ้หมีเราไถไว้ ปั้นไว้ก็บ่ได้มาอีกนะครับ เราบ่ได้มา อืมนี่เราเห็นเทื่อแรก กะที่เฮาลงไปมื้อวานนี่ครับ เออ เออ นี่ มี นี่ละ หญ้าหลายกว่าหมู่แล้ว โอ้ย ฝนมาจากทางบุญทลีครับ สิฮอดแล้ว โอ้ย ตกก่อนซะเนาะ ว่าหันผัดแดดนะครับหลบแดดอยู่ข้าวหนึ่ง ปัดว่ายางออกมาแล้วครึ้มละบัน ครึ้มฝนนี่ครับ ขั้นขวามือฮะนี่ มันล้มลงใส่เขา ต้นหนึ่ง มื้อนี้เป็นเลื่อยแบบ เลื่อยโซ่ไร้สายไร้แปรงถ่านนะครับ โอ ซี ซี เอส นะครับ สี่สามสาม นี่ล่มใส่เขา มาเบิ่งว่าสิใส่ เสียงเหมือนตกมาแล้ว เดี๋ยว จังได้ก็ให้แล้วต้นนี้ <laughs> อ่ะ ใส่จ่อๆเลย ก็เป็นต้นบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าก็ โอ้นกไก่นาบินออกจากนี้ อืม ตัดคือคือไปซื่อๆอ่า โอเคครับ อืม อืม โอ้ย มานายแห้งคือดี ล่มมาละ พูน เขากำลังพอคืบนะครับกำลังคืบหนึ่ง โอ้ทางตาทางตา อืม ขวางทางไว้บันบ่มีหมองไปเลยบัน <laughs> อืม อย่าไปแถวนี้ละ อย่าไปกับตอนี่ อืม อืม <laughs> ตำตึกตำตึก อ่าอยู่นี่ก่อน หันทั้งผุนเบิ่งว่าบ้าจังหวะโยก หน้าเอวอ่อนตัวนี้ เอวตรงดี <laughs> โอ ซี ซี เอส สี่สามสามนะครับ ของโอซุกะนะครับ เขาว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วของเลื่อยโซ่ไร้สายนะครับ ตัวท็อปแล้ว ฟวดไอ้มีเรา จัดการค่าเดียวค่าเดียว ความจริงว่าสิเอามาเอาลงเบิดนี่แหละครับ แต่บ่ทันมีเวลาเลย ถ้าถ้ามันโคโคนลงเองแบบนี้ <laughs> จังว่าตัด โอ้ยลมก็มาละเอ้อโอ้ย จกหู เศร้าเอาหมวกนะครับ แต่ว่าจกหู ฝนก็มาแล้ว เอ้ย อืม โอ้โถ ซ้ำสองงา ความจริงมีด้านในผลอีก นะครับ มันเดเข้าไปในไหหน้า แต่ว่า จักจังไดล่ะ ฝนสิตกก่อน <laughs>
ตอนมาแดดก็แห้งโพดเว้ย
โอ้ มุมนี้เห็นตะดาก อ่ะ ขยับ เออ เสียงก็สินี่ละอีดอีดอีดนี่ละนะครับ เสียงเพิ่นอีดอีดนี่ละ คมทั้งพุ่นสิบ่หลุดบ่ คมหัวลงจักหน่อย อืม อืม อืม
อ้าวขึ้นไป
อื้อ
จังได
ถือถาถือถา ที่กันอยู่นำมันนี่ล่ะ เบิดล่ะเหลืออีก เหลืออีกท่อนหนึง เอ้า เดี๋ยว <laughs> คือจับทางตั้งบานนี่ เฮ้ยทางไหนเนาะทางเก่า โอ้ย เด้อวิ่งกะ
แล้วแล้วแต่ว่าชีวิต
วิ่งกะขอโทษหลายๆ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ
วิ่งกันขอโทษหลายๆส่งให้กันผิดทางครับ
ให้มี ให้มีส่งผิดทางจักทางใดมาเลย หมุนกลับไปกลับมาเอ้าโอ้ตัวนี้บ่ได้ตัดอีกเลยอู้อ่านเอาตั้งไว้อย่างดี บ่มีทางออกเลยบานคน <laughs> เออ นี่แช่น้ำนะครับนี่ตัวตัวหลุมมัน โอเคครับ เอาซ้ำนี่ก่อนเพราะว่า เพื่อจะกลับด้านมาบ่ถึกสิวิ่งนะครับอ่ะ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ